ปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายถ้าตั้งใจถวายเป็นสังฆทาน ถ้าเราถวายเป็นสังฆทานอานิสงส์ย่อมเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว เพราะสังฆทานไม่เลือกผู้รับ เนื่องจากผู้รับเป็นตัวแทนสงฆ์เท่านั้น อย่าว่าแต่เรายังมีพระแก้วหลายต่อหลายองค์ที่มาในงาน อย่างหลวงปู่สมเด็จวัดสามพระยาเป็นต้น เมื่อท่านนั่งหัวแถวแล้วรับสังฆทานจะเห็นนะพอใจหรือยัง นี่เราก็ตะหงิดตะหงิด วันนั้นไม่รู้เป็นอะไรไม่ปวดในเท้า บอกว่าอย่างครับ ท่านก็เลยเฉลยให้ช่วงสุดท้ายว่า ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ต่อไปจะเติบใหญ่ในสายการปกครองในเบื้องหน้า ถ้าพวกแกรู้จักมักคุ้นเอาไว้แล้ว ต่อไปจะทำอะไรก็สบาย นี่เห็นหรือยัง ว่าหลวงพ่อท่านคบคนทุกระดับชั้น แม้แต่คนที่ไอ้มานะเต็มหัวอย่างอาตมาเห็นว่าใช้ไม่ได้ไม่อยากคบ ท่านก็คบไว้เพื่อประโยชน์ของลูกๆในภายหน้า จนกระทั่งในปัจจุบันนี้ อาตมาเองไม่ว่าจะทำงาน เกี่ยวกับการปกครองคณะสงฆ์ในระดับใดก็ตามมีแต่ความสบาย เพราะว่า ทุกท่านที่หลวงพ่อบอกไว้เป็นใหญ่ในสายปกครองจริงๆท่านทั้งหลายเหล่านี้มีทั้งท่านที่ทรงความดีสูงสุด อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสะเกศเป็นต้น แล้วขณะเดียวกันบางท่านที่เรารู้สึกว่าท่านดีไม่พอในความรู้สึกของเรา เดี๋ยวนี้ใหญ่เป็น ท่านทำเพื่อพวกเรา ตอนนี้ท่านทั้งหลายนี่เอาแค่หลวงพ่อสมเด็จฝ่ายมหานิกาย ที่ไปวัดท่าซุงประจำประจำเข้าไปแล้วบอกเป็นลูกศิษย์ฤาษีลิงดำ เราพูดกันแบบชนิดที่ว่าท่านเข้าใจง่ายๆหรือเป็นลูกศิษย์วัดท่าซุง ลอง ท่านจะกุลีกุจอต้อนรับขับสู้เต็มที่ทุกครั้ง เพราะว่าท่านรู้จักหลวงพ่อเรา ที่ให้ความเมตตาคบหาท่านโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ในส่วนนี้ หลวงพ่อทำได้อย่างสุดยอด โดยเฉพาะ จุดที่อยากจะเล่ามากๆเลย ในความรู้จริงของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเรา ถ้าหากว่าขาดตกบกพร่องขออภัย ในวันที่หก ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หลวงปู่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสามพระยาจัดงานฉลอง สัญญาบัตรพัดยศที่เจ้าคุณพระสุธรรมยานเถระของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่วัดเทพธิดาราม หลวงพ่อนิมนต์พระเจริญชัยมงคลคาถาสิบรูป หัวแถวรูปที่หนึ่ง คือพระอุบาลีคุณูปมาจารย์วัดสุวรรณาราม ท้ายสุดคือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เพิ่งมรณภาพไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาอายุหนึ่งร้อยสามปี รูปที่สองคือพระพุทธิวงศ์มุนีวัดเบญจมบพิตร ตำแหน่งสุดท้ายก่อนมรณภาพคือสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ รูปที่สามคือพระพรหมคุณาภรณ์วัดสะเกศ ปัจจุบันคือสมเด็จพระพุทธาจารย์ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช รูปถัดไปคือพระธรรมปัญญาบดีวัดปากน้ำภาษีเจริญ ปัจจุบันคือสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ รูปถัดไป ต้องขออภัยถ้าหากว่าจำผิดพลาด คือหลวงปู่พระเทพวรเวทีที่เราเรียกง่ายๆหลวงปู่เจ๊กวัดแก้วแจ่มฟ้า เป็นองค์เดียวที่ขึ้นไม่ถึงสมเด็จเพราะตอนนั้นอายุมากเหลือเกิน มรณภาพเสียก่อน รูปถัดไปจะเป็นใครก็ตามขออนุญาตกลับไปเปิดตำราใหม่ แต่ขอบอกว่ารูปสุดท้าย คือเจ้าคุณธรรมปิฎกวัฒนสงคราม ห่างไกลยุคโลกเลยเพราะคนอื่นเป็นรองสมเด็จพระราชานะ มีหลวงปู่เจ๊กรูปเดียวที่เป็นเจ้าคุณเทพ และท่านเป็นแค่เจ้าคุณธรรมเท่านั้น ปัจจุบันคือสมเด็จพระมหาเถราจารย์วัดชนะสงคราม เห็นความรู้จริงของพ่อ สมัยนั้นไม่มีใครคิดว่าชนะสงครามจะขึ้นถึงเสด็จพระราชาคณะ และท่านเป็นแค่เจ้าคุณธรรมปิฎก หลังจากนั้นก็เริ่มมาเป็นเจ้าคุณธรรมวโรดมแล้วถึงจะมาเป็นสมเด็จพระมหาเถราจารย์ นี่นอกจากพ่อจะคบคนทุกระดับชั้นแล้ว บางชุดที่พ่อคบพ่อยังรู้จริงขนาดนั้นด้วย ถ้าหากว่าท่านใดสงสัยไปเอารูปที่เขามีถ่ายเอาไว้ในช่วงนั้นมาดู แล้วจะเห็นความรู้จริงของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเราว่าถึงระดับไหน นี่คือส่วนที่อยากจะขยายความ ในการคบคน ที่ที่สมพงษ์กล่าวมาถึง สำหรับวันนี้ ก็เหลือเวลาประมาณสิบนาทีก่อนสองทุ่ม อาตมาต้องขออภัยญาติโยมทุกคนเพราะว่าตัวเองมีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัว หลังสองทุ่มไปแล้วมันจะกำเริบ สำหรับวันนี้อาจจะขอเลิกแค่สองทุ่มแต่ว่าก่อนที่จะเลิก ก็ขอให้พี่เรา ขออีกสักสะเก็ดเถิด เพื่อที่จะให้ญาติโยมทั้งหมด ได้นำเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้นิมนต์เลยครับ
ตกลงให้เล่าเพลินผมเป็นคนไล่กิเลส เอารวดเดียวนะ ก็รวดเดียวนะ รวมความว่า เรา เราต้อง ดูความไม่ดีของเรา สเก็ตนี่ก็คือดูความไม่ดีของเราแล้วละนะ จริงๆก็คือดูความไม่ดีของเราแล้วละ ทีนี้เราลองย้อนนึกถึงที่เราไปทำแสดงความโอ้อวดอันนี้เป็นกิเลสหยาบต้องต้องละนะ ไปพูดอวดอย่างนั้นอวดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้นะคำว่าอวดนี่หมายความว่าอวดเพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้เขายกย่องสรรเสริญอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นกิเลสหรือว่าไปข่มยกตนข่มคนนั้นคนนี้ หรือว่าเราไป อะไรก็แล้วแต่พวกนี้อยู่ในสเก็ตทั้งนั้นแต่ว่าต้องดูด้วยนะว่าบางทีเขามีเจตนาเจตนา รวมความว่าเมื่อเราปฏิบัติถึงถึงสเก็ตได้เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยโอ้อวด ไม่ค่อยว่าให้ใครง่ายๆนะ ไม่ค่อยติโน่นตินี่ไอ้โน่นไม่ดีไอ้นี่เสียหรือว่าปรารภตัวเองดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ หรือ หรือ จิตใจคอจะกว้างขวางนะสังเกตดูนะไม่ค่อยเสีย ไม่ค่อยให้บรรยากาศเสียง่ายๆนะ ถ้าถ้าเราปฏิบัติถึงสเก็ตเนี่ยมันก็จะ มันก็จะข่มกิเลสของตัวเองไม่ได้พอสมควรจะพูดแล้วว่า
นี่นี่นี่ขนาดสะเก็ดนะ ที่เขาเริ่มเผลอไว้ใจพ่นหินมานะ การที่เราปฏิบัติถึงตรงจุดนี้แล้วจะสงบกายสงบวาจาสงบใจได้ในความหมายที่นะครับ พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่า สุขใดยิ่งกว่าความสงบนั้นไม่มี นัตถิสันติปรังสุขขัง คำว่าสันติท่านบอกเป็นไวยพจน์ คือคำที่ใช้แทนพระนิพพานได้ วันนี้พี่ให้เราถึงนิพพานเลยนะเพียงแต่ท่านไม่บอกเท่านั้น มารอน้องขยายความดูว่าจะแสดงความโง่ของท่านเท่าไหร่ แต่บังเอิญว่าไล่ตามทัน ไม่เป็นไรหนีผมไม่พ้นหรอก คราวนี้ในจุดนี้ ที่วันนี้เราทั้งหลายมาสนทนากัน ในเรื่อง ลูกพูดถึงพ่อ น่าเสียดายว่าหลวงตาท่านสุขภาพไม่ดี เลิกงานกำลังใจคลายตัวก็หงายแผ่เลย ต่อไปสะกิดท่านว่าให้ล็อกไว้นิดนึง อย่าเพิ่งรีบคลายนะ เดี๋ยวอาตมาขึ้นรถแล้วก็หงายแผ่เหมือนกัน